สวัสดีทุกคนมาวันนี้มาพร้อมกับกองทัพของเล่นอีกแล้วทุกคน <laughs> มาวันนี้พี่แม็กจะพามาล้างขี้โคลนออกจากของเล่นพวกนี้นะทุกคนนะนี่จะให้ดูด้วยว่ามันคืออะไรและของจริงมันเป็นแบบไหนเขาใช้งานมันยังไงทุกคนนี่ เตรียมน้ำมา กระบังเริ่มเทิ่มเลย <laughs> นี่นะทุกคนนะเดี๋ยวมาล้างของเล่นกันนะอ่ะมาเริ่มเลยเริ่มจากชิ้นนี้เลยทุกคนมันคืออะไรมาดูกันนี่ โอ้โหขี้โคลนนี่ฝังลึกแน่นเลยอ่ะอีกที อ่ะ นี่โอ้โหอันนี้คือรถบิ๊กฟุตทุกคนนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ ตัวเล็กๆล้อใหญ่ๆนี่ทั้งแรงทั้งเสียงดังนี่ดูแรงแค่ไหนแรงแค่ไหนดู นี่โชว์หน่อยโอ้ยโอ้ยนี่ โอ้โหลานตึงเลยเดะเลยทุกคนใช้ไม่ได้ <laughs> อ่ะมาชิ้นต่อไปทุกคน ดูสิมันคืออะไรโอ้โหขี้โคลนหนาเตอะเลย อ่ะไหน ดู อ่าโอ้อันนี้ก็จะเป็นรถเก็บขยะนะทุกคนนะนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เขาจะเอาขยะใส่ท้ายรถแล้วก็จะมีไฮดรอลิกบีบเข้าไปแบบนี้นะทุกคนนะแน่สีเขียวก็มี <laughs> แต่ละพื้นที่สีจะไม่เหมือนกันนะทุกคนนะ นี่ด้านหลังนี่เปิดได้ไหมเปิดได้นี่ขยะเข้าไป ยัดแล้วก็ปิด <laughs> นี่จะรถเก็บขยะนี่ อ่ะเอาไว้ตรงนี้ก่อนมาชิ้นต่อไปทุกคน ดูสิมันคืออะไร อ่า โอ้โห อ่าโอ้อันนี้ก็จะเป็นรถตัดข้าวหรือว่ารถเกี่ยวข้าวนะทุกคนนะนี่ของจริงเป็นแบบนี้ รวดเร็วทันใจ คนไม่ต้องเกี่ยวละใช้รถเลยรวดเร็วนี่แล้วก็มาปล่อยใส่รถบรรทุกแบบนี้นะทุกคนนะนี่สุดยอดเลย สุดยอดไอเดียนี่ดึงเข้าตรงนี้ตัดตรงนี้แล้วก็มาเก็บไว้ในตัวรถ แล้วก็ปล่อยออกท่อนี้ทุกคนนี่ท่อนี้ก็หมุนได้ นะนี่เขาเรียกว่ารถเกี่ยวข้าวหรือว่ารถตัดข้าว อ่ะชิ้นต่อไปโอ้โห พากันไปมุดขี้โคลนจากไหนมากันล่ะเนี่ย <laughs> อ่ามาชิ้นต่อไปทุกคน อ่าโอ้อันนี้ก็คือรถโม้ปูนทุกคนนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ มีงานก่อสร้างสร้างถนนสร้างบ้านนี่ใช้ปูนเยอะๆต้องใช้เจ้ารถโม้ปูนแบบนี้นะคะ ขนปูนไปเทแบบนี้เลยรวดเร็วแบบนี้เลยคนไม่ต้องผสมละแน่จะรถโม้ปูน อ๋อสุดยอดเลยอ่าโอ้โหมีลานด้วยหมุนติ้วๆเลย <laughs> อ่ะ เอารวมกองรวมกันไว้ตรงนี้ก่อนนะมาชิ้นต่อไปทุกคน เร่งมือหน่อยฝนใกล้มาละ <laughs> อ่ะ อ่าโอ้อันนี้เป็นรถแมคโครนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนมีทั้งคันเล็กคันใหญ่คอสั้นคอยาวนี่ดูคันนี้ โอ้โหนี่คอยาวเฟ้ยเลย <laughs> โอ้สุดยอดนี่งานขุดงานขุดหลุมขุดบ่อต้องเรียกเจ้าแมคโครแน่ หมุนขวาได้ซ้ายได้ฮะ คันนี้ก็แจ๋ว อ่ะเก็บไว้ก่อนมาชิ้นต่อไปทุกคน อ่ะมาดูมันคืออะไรเหลืออีกหลายชิ้นเลย อ่ะโอ้โหต้องล้างหลายๆรอบเลยทุกคน อ่าโอ้อันนี้ก็จะเป็นรถดำนะทุกคนนะนี่ของจริงเป็นแบบนี้มีงานถมถนนถมที่ต้องใช้ดินเยอะๆนี่ต้องใช้กับรถดำนี่ขนดินไปเทถมแบบนี้ อ่าสุดยอดเลยนี่ยกดำ ดูสิ มีลูกเล่นอะไรอ่าฝาท้ายเปิดได้ อ่า คันกระจิ้วริ้วเลยอ่าเจ้ารถดำอ่าไปกองรวมกันอยู่ตรงโน้นก่อนอ่ามาชิ้นต่อไปทุกคน ไหนดูสิ อ่าโอ้อันนี้ก็จะเป็นรถขนขยะนะทุกคนนะนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ นี่ยกลงมาเอาขยะใส่ในกระบะนี้แล้วก็ ยกขึ้นไปเหมือนเดิมนี่เอาขยะเข้าโรงขยะไปทิ้งบ่อขยะเลยสะอาดบ้านเมืองสะอาดด้วยรถขนขยะ นี่ นี่ยกลงแบบนี้แล้วก็ยกขึ้นนะทุกคนนะแน่โอ้โหเหมือนของจริงเด้เลย <laughs> นะ มาชิ้นต่อไป ไหนดูสิมันคืออะไร อ่าโอ้อันนี้เป็นรถตักดินล้อยางนี่ของจริงเป็นแบบนี้โอ้โหนี่คันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยทุกคนนี่ดูล้อดูล้อ <laughs> โอ้โหอ่าฝั่งนี้มีอีกคันอือหือนี่ ตักที่เกือบเต็มรถดำเลยนะทุกคนนะนี่คันมันใหญ่จริงๆเลยนี่จะรถตักดินล้อยางนี่ยกขึ้นยกลงได้มีลานไหมอือหือลานลานมีนะแต่ใช้ไม่ได้ <laughs> อ่ามา อีกชิ้นหนึ่งโอ้โหยาวเฟ้อเลยคันนี้ยาวเฟ้อเลยมีสองท่อนมันคืออะไรมีสองท่อน ไหน อ่าโอ้อันนี้เป็นรถไถพ่วงขนไม้ซุงทุกคนนี่ ในป่าลึกถนนเป็นดินเป็นโคลนรถธรรมดาเข้าไม่ได้ต้องใช้เจ้ารถไถนี่นี่มันแรงทุกคนดู ลากนี่ทางที่โคลนนี่ไปได้สบายๆเลยแน่เจ้ารถไถพ่วงขนไม้ซุง อ่ะรวมกันไว้เลยโอ้โห เอาละทุกคน หลายชิ้นเลยอ่ะ แช่กระบะลงไปนี่เลย <laughs> นะเอาละทุกคน วันนี้พี่แม็กก็ต้องขอตัวก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวพี่แม็กจะพามา เล่นอะไรสนุกๆอีกหลายอย่างเลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย